ชาวอุยกูร์ชนเผ่าเร่ร่อนเชื้อสายเติร์กที่มาจากเอเชียกลาง โดยในศตวรรษที่ แปด พวกเขาได้ก่อตั้งอาณาจักรของตัวเอง ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่งบริเวณเส้นทางสายไหม และยังมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับจีนในยุคราชวงศ์ถัง แต่ต่อมาอาณาจักรของพวกเขาก็ล่มสลาย และต้องกระจัดกระจายกันออกไป กลุ่มผู้อพยพส่วนใหญ่จึงย้ายไปอยู่ที่บริเวณซินเจียง ซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวอุยกูร์ส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบัน ในช่วงศตวรรษที่ สิบ พวกเขาหันมานับถือศาสนาอิสลาม วัฒนธรรมของพวกเขาจึงเริ่มแยกออกจากจีนและชนเผ่าอื่นๆในบริเวณนั้น กลางศตวรรษที่ สิบแปด จีนในยุคราชวงศ์ชิงได้ขยายอิทธิพลจนกระทั่งมายึดครองซินเจียง แต่ก็ยังคงเป็นเพียงการปกครองแบบหลวมๆ กระทั่งในยุคเปลี่ยนผ่านระบบการปกครองเป็นสาธารณรัฐ นโยบายรวมศูนย์ถูกบังคับใช้อย่างจริงจังมากขึ้น การมาของชาวจีนก่อให้เกิดความขัดแย้งทางวัฒนธรรม ชาวอุยกูร์จึงลุกขึ้นมาเรียกร้องเอกราชและเคยประกาศก่อตั้งรัฐอิสระถึงสองครั้ง แต่ก็ถูกปราบปรามได้ทั้งหมด จนกระทั่งแผ่นดินซินเจียงถูกผนวกเข้ามารวมเป็นหนึ่งเดียวกับแผ่นดินจีนในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ความขัดแย้งทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรมก็ยังคงดำเนินต่อมาจนถึงปัจจุบัน นโยบายของจีนต่อชาวอุยกูร์ถูกวิจารณ์อย่างหนัก โดยมีรายงานเกี่ยวกับทั้งเรื่องค่ายกักกัน การล้างสมอง และการละเมิดสิทธิมนุษยชนรูปแบบต่างๆ และชะตากรรมของชาวอุยกูร์ก็เป็นที่จับตามองของคนทั่วทั้งโลก เช่นเดียวกับที่คนทั่วทั้งโลกตั้งคำถามถึงสิ่งที่ประเทศไทยทำกับผู้อพยพชาวอุยกูร์ จบละ วันนี้ลาไปก่อน อยากรู้เรื่องไหนอีกก็เม้นมา